วิธีปะกางเกงยีนขาดตรงกระเป๋าหลังที่มีหมุดปากกระเป๋าแบบนี้นะคะ เราจะใช้มีดคัตเตอร์ แกะตรงนี้ออกนะคะ ก็คือเราจะคงหมุดไว้ให้มันติดกับตัวกระเป๋ากางเกงนะคะ แล้วก็ใช้มีดแกะออกได้เลย เพราะว่ายังไงตรงนี้มันก็ขาดอยู่แล้วนะคะ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร จากนั้นก็ล็อกกระเป๋าตรงนี้ออกนะคะ การปะขาดนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือสีด้ายที่เป็นเส้นด้ายเส้นเล็ก แล้วก็สี เดียวกันกับตัวเส้นใยกางเกงยีนนะคะ คือถ้าหาไม่ได้ก็เอาที่มันใกล้เคียงที่สุดนะคะ จากนั้นก็ทำได้คือปะกดย้ำกลับไปกลับมา อันนี้เรากดย้ำนะคะ ที่ย้ำเราจะอยู่ใกล้มือ เพราะว่าจากที่เราใช้เป็นจักรเย็บคอมจูกิไดเรกนะคะ ตัวนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 24,000 ขึ้นนะคะ ราคาจากเย็บคอมไดเรกก็จะอยู่ประมาณ 20,000 ถึงระดับ 30,000 บาทนะคะ อยู่ที่รุ่นอยู่ที่ฟังก์ชันเขานะคะ แล้วก็จากรุ่นนี้ที่เราใช้นี่คือโรงงานไม่ผลิตแล้วนะคะ จะไม่มีรุ่นนี้ขายแล้วนะคะ ถ้าใครซื้อก็ระวังของปลอมไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าของปลอมก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ปะนะคะ ย้ำไปย้ำมาให้มันปิดรอยขาด จากนั้นพอเราปะจนรอบได้แล้ว เราก็ตัดผ้าส่วนเกินที่เราปะทิ้งได้เลย ราคางานปะเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 50 บาท 60 บาท 80 บาท 100 บาท หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่ว่าเขตที่อยู่คิดงานกันราคาประมาณไหนนะคะ จากนั้นเราก็เปลี่ยนด้ายเส้นใหญ่ที่เป็นด้ายสีเดียวกันกับด้ายที่เราเย็บนะคะ ส่วนตรงนี้มันแน่นอนนะคะ ถ้าเราใช้ตีนธรรมดามันเย็บไม่ได้ เราก็ใช้ตีนข้างเดียวนะคะ เพื่อที่จะเย็บโอบตรงหมุด ตรงหัวกระเป๋านะคะ ใช้มือหมุนเอานะคะ ขั้นตอนนี้ หมุนไปเรื่อยๆให้มันโอบ ติดกับ หมุดนะคะ ถ้าเราใช้วิธีการเหยียบเข็มอาจจะหักได้นะคะ ราคางานปะนี้เราคิดตามแผลนะคะ แผลละการคิดงานปะ อยู่ที่ความสวยงามของ สีด้ายที่ใส่ให้ลูกค้า อยู่ที่การปะความละเอียดของช่างแต่ละคนนะคะ ส่วนสีด้ายที่ใช้ปะงานนะคะ ช่างเนี่ยจะต้องเอาผ้าสีของกางเกงยีนเนี่ยไปเทียบตามร้านขายด้ายนะคะ กว่าที่จะได้สีด้ายตรงกับสีกางเกงนะคะ